พวกเขาพิสูจน์ได้ว่าพวกเขาเป็นทหารผ่านศึก และพวกเขาพร้อมที่จะเอาชนะเยอรมัน พวกเขาแสดงสปิริตการต่อสู้ที่หาตัวจับยาก และพวกเขาสมควรได้รับชัยชนะ ฉันรักเกมการแข่งขัน ฉันรักพวกเขา สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรู้เขารู้เรา ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเยอรมนี ซึ่งสาวไทยก็ไม่ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยผิดหวัง แม้ก่อนการแข่งขันจะต้องฝ่าฟันปัญหามากมาย แต่แล้ววันนี้สาวๆก็ทำได้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ สามารถเก็บ 3 แต้มแรกของการแข่งขันได้แล้ว ซึ่งสาวไทยเปิดหัวสัปดาห์ที่ 4 ได้อย่างสวยงาม วันนี้พวกเธอช่วยกันสู้ ช่วยกันเล่นได้อย่างเต็มที่ ทั้งเกมรุกและเกมรับ ก่อนจะเอาชนะเยอรมันทีมอันดับ 12 ไปได้ 3-1 เซต 24-26 25-21 25-21 และ 25-16 เก็บ 3 คะแนนแรกในรายการนี้ได้ ทำสถิติชนะ 1 แพ้ 9 แต่ยังคงอยู่อันดับ 16 ตามเดิม มีแต้มตามหลังเกาหลีใต้อันดับ 15 อยู่ 1 แต้ม ส่วนเยอรมันสถิติหยุดที่ชนะ 3 แพ้ 9 มี 9 คะแนน ทีนี้เราลองไปดูความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลโลกกันบ้างนะครับว่า พวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร กับชัยชนะนัดแรกของสาวไทย ทีมเฉพาะกิจทีมนี้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ปลื้มจิตยังคงแข็งแกร่งในวัย 37 ปี เธอเป็นดั่งเพชรน้ำงามของวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ขอแสดงความนับถือจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไทยเก็บชัยชนะนัดแรกในเนชั่นลีก 2021 ฉันมีความสุขมากสำหรับพวกเขา พวกเขาพิสูจน์ได้ว่าพวกเขาเป็นทหารผ่านศึก และพวกเขาพร้อมที่จะเอาชนะเยอรมัน พวกเขาแสดงสปิริตการต่อสู้ที่หาตัวจับยาก และพวกเขาสมควรได้รับชัยชนะ ฉันรักเกมการแข่งขัน ฉันรักพวกเขา โดยเฉพาะปลื้มจิต การต่อสู้ของประเทศไทยกำลังเข้าสู่ชัยชนะที่มากขึ้น แม้ว่าพวกเขาจะเหลือการแข่งขันเพียง 5 นัดก็ตาม จากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย ลองนึกภาพดูว่าถ้าพวกเขามีเวลาเตรียมทีมมากพอ มันจะเกิดอะไรขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไทยชนะนัดนี้เป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ ฉันภูมิใจในผู้หญิงเหล่านี้ การสนับสนุนจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศไทยเก็บชัยชนะได้ครั้งแรกในรายการนี้ ผมภูมิใจในตัวคุณจากเนปาล คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดีใจแทนทีมไทย หวังว่าสาวๆเหล่านี้จะไม่ได้รับบาดเจ็บและสร้างความทรงจำที่ดีมากมายในระหว่างทัวร์นาเมนต์สุดท้ายสำหรับพวกเธอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง พวกเขาสมควรได้รับชัยชนะ ยินดีด้วยจากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันเฝ้ารอที่ได้เห็นทีมชาติไทยชนะมากว่า 2 สัปดาห์ มันทำให้ฉันมีความสุขมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันรักทีมชาติไทย จากอินโดนีเซีย มาริกา นุศรา ปลื้มจิต อรอุมา วิลวัน และผู้เล่นอื่นๆ สุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ในที่สุด ประเทศไทยก็สร้างช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อ ภูมิใจในตัวนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยมากๆ จากญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมานะครับ หวังว่าจะได้เห็นสาวๆเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ ขอแสดงความยินดีกับทีมเอเชียที่ฉันชอบที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า แอคชั่นวอลเลย์บอลไทยที่น่าทึ่ง พวกเขารวมตัวกับสมาชิกใหม่ และมันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น อย่างไรก็ตาม นี่คือการต่อสู้ที่แท้จริง แม้พวกเขาจะไม่มีโอกาสได้เข้ารอบ4ทีมสุดท้าย แต่ฉันหวังว่าพวกเขาจะสนุกไปกับแมตช์ที่เหลือ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชัยชนะนัดแรกของพวกเธอเหนือเยอรมนี มันเป็นแมตช์ที่เหลือเชื่อระหว่างทั้งสองทีม วันนี้นักตบทุกคนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และฉันก็ยอมรับทีมชาติเยอรมนีเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ภูมิใจในทีมพิเศษของไทยทีมนี้ เพราะพวกเขามีเวลาซ้อมเพียงแค่ 3 วันก่อนการแข่งขัน เพราะทีมจริงได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ภูมิใจในตัวพวกคุณมาก Thailand และคนทั่วโลกจะได้เห็น คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า 6 ผู้เล่นสำหรับทีมชาติไทยวันนี้ มีรอยยิ้มที่สวยงามเช่นเดิม พวกเขายังเล่นได้อย่างน่าทึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ บราซิลรักทีมชาติไทย ขอแสดงความยินดีกับทีมไทย นุศรา ต้อมคำ ปลื้มจิต และอรอุมา คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ยินดีด้วยทีม Thailand หวังว่าฉันจะได้ชมการเล่นที่สวยงามของคุณอีกครั้งในเร็วๆนี้ ความรักจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันสัมผัสได้ถึงความหลงใหลของชาวไทยจากหลายๆเพจวอลเลย์บอล ขอแสดงความยินดีกับการเก็บชัยชนะนัดแรกของพวกคุณแม่สาวน้อย คอมเมนต์ต่อมานะครับทีมชาติไทยคือที่สุด ภูมิใจที่ได้เป็นคนไทยยอดเยี่ยมมาก นุศราและทุกๆคน คอมเมนต์ต่อมานะครับเริ่มแรกของไทยไม่ได้ส่งทีมนี้ไปเนชั่นลีกทีมไทยมาเนชั่นลีกโดยไม่ได้รับการซ้อมด้วยกัน อย่างที่คุณเห็นในตอนแรกพวกเขายังดิ้นรนอยู่หลายๆนัด แต่ตอนนี้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ชัยชนะของประเทศไทยเรากำลังเชียร์พวกคุณอยู่ และในที่สุดพวกคุณก็ทำลายคำสาป ยินดีด้วยกับชัยชนะนัดแรกสู้ต่อไปประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับนี่เป็นชัยชนะนัดแรกของทีมชาติไทยในรายการนี้ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย My Beloved Thailand คอมเมนต์ต่อมานะครับเกมที่ดีมากแนวรับที่ดีมากเช่นกัน ขอบคุณที่ทำให้พวกเรามีความสุขในวันนี้ ภูมิใจในตัวคุณสาวไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่าการป้องกันการรุกการโจมตีน่าเหลือเชื่อน่าทึ่งจริงๆด้วยความรักและความเคารพจากญี่ปุ่น และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับคนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า แมตช์นี้ทีมไทยทำได้ดีมากดูเหมือนว่าพวกเขาจะเล่นเข้ากันได้มากขึ้น เชียร์พวกคุณสนับสนุนพวกคุณ Thailand ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลโลกที่มีต่อผลการแข่งขันของสาวไทยในวันนี้ ก่อนจบคลิป ผมฝากคำถามให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า แล้วเพื่อนๆล่ะครับเพื่อนๆคิดว่าในนัดหน้าทีมชาติไทยจะสามารถพิชิตโปแลนด์ได้หรือไม่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอมเมนต์ที่น่าสนใจที่ผมนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาดเกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ ผมก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ